ตอนนี้ก็ถึงนิวยอร์กเรียบร้อยแล้วนะค่รับ
ใช ตอนนี้วีกำลัง walk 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 walk
เป็นกิมมิคเล็กๆที่นี่เนาะเขามีแบบรับถ่ายรูปแล้วก็ปริ้นออกมาสดให้มันดูเป็นแบบเป็นขาวดำ
มื้อแรกที่นิวยอร์กโอเคไหม
เหมือนเป็นสัตว์แต่ละตัวซึ่ง character ของสัตว์
ชัดมากเลย คือมันทำให้คนดูเชื่อได้จริงๆว่ามันคือสัตว์ตัวนั้นๆจริง
แล้วแต่ละตัวก็คืออารมณ์ค่อนข้างแตกต่างกันตามลักษณะนิสัยของสัตว์เลยฮะผมว่าสุดยอดมากสวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงนิวยอร์กเรียบร้อยแล้วนะคร่ับ
ฮัลโหล ใช ตอนนี้วีกำลัง walk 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 walk
ก็ตอนนี้เรากำลังจะไปทานข้าวกันครับ
เป็นไงบ้างสัมผัสแรกที่ได้มา
เย้
อากาศ ก็
ร้อนมากเลย
ร้อนนิดนึงร้อน
ไม่นิดอะร้อนสุดๆไปเลยครับ
ร้อนหน่อยเหมือนไทยเหมือนไทย
ใช่มันอยู่ไทยครับผม
นะฮะ
มันเป็นเมือง business มากๆเนาะเพราะว่าบริษัทห้างร้านต่างๆก็มาอยู่ที่นี่
ใช่ใช่ใช่ อ่าใช่พวกแบงก์ต่างๆอะไรก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลย ใช่ฮะ
เป็นไงโนอึล
นุ่ม โซเรมิยองนะครับผม
มื้อแรกที่นิวยอร์กโอเคไหม
ใครชอบกินเนื้อใครที่เป็นสายเนื้อนะครับผมบอกเลยว่าร้านนี้ดีมาก เขาเรียกว่า original สเต็ก เฮ้ยเอ็งต้องลองเบอร์มิยองนะ ดีปะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
จัมโบ้แมนฮัตตันบริดจ์วิวนะครับผม
นะครับที่นิวยอร์ก่
ใช
กลางนิวยอร์กตรงนี้ถึงแล้ว
บอกเลยว่า
เป็นจุดที่ทุกคนมาถ่ายรูปกันเยอะมากนะ
สวยนะรัฐบาลข้างหลังเนี่ย
สวยไหมสวย แล้วนะครับ
นี่ทุกคนเป็นมันเป็น feel แบบจุดเช็คอินของทุกคนที่เขาจะมาแบบถ่ายรูปกันที่นี่นะครับ
ใช่ ครับผมก็เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน บรรยากาศ
ดีมาก
ใช่
อากาศที่นี่จะร้อนๆนิดนึงนะครับอบอ้าวแต่ว่ามันก็ไม่อบอ้าวที่แบบไม่ได้ร้อนจนเกินไปนะครับ
ใช่แล้วครับว่ากำลังแบบสบายๆได้มาหนึ่งแลนด์มาร์คแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไปกัน
ใช่ ใช่อ่าเราจะไป
เดี๋ยวเราจะไป
Times Square นะครับผมเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ อ่าเป็นจุดเช็คอินแล้วกันนิวยอร์กครับผมคนที่มานิวยอร์กก็ต้องไปที่นี่นะครับยังไงก็
ครับ ใช่เห็นว่ามีแฟนเด็กด้วยอ่าเดี๋ยวไปตามหากันครับ
โอ้ ตามหา
ครับ let's go
ไปกันเลย
เขาเหมือนในเรื่อง
อันนี้เป็น new newspaper version นะฮะ
ใช่ครับเป็น เหมือนเป็นกิมมิคเล็กๆที่นี่เนาะเขามีแบบรับถ่ายรูปแล้วก็ปริ้นออกมาสดเลย
ให้มันดูเป็นแบบหนังสือพิมพ์อะไร
เป็นขาวดำ Discover จับ New project today
ใช่ เอ
ชอบมาก น่ารักมากครับ เองก็พลาดไม่ได้นะครับ
ใช่แล้ว สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ Times Square แล้วนะครับผมตอนนี้เรามาอยู่ ตอนนี้ก็กำลังรอ
โปรเจ
โปรเจกต์ที่แฟนคลับทำให้นะครับ
กต์ คนเยอะมากที่นี่นะ
คนเยอะมากแล้วก็ เรียกได้ว่าแบบแสงสีเสียงสุดๆเลยนะครับผมเป็นหนึ่งในจุดเช็คอินใครที่มานิวยอร์กเนี่ยคุณจะต้องมา Times Square แน่นอนนะครับผมยังไงก็ ว่าโปรเจกต์เราเนี่ยจะออกมาเมื่อไหร่ ครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่โรงละคร Lion King นะครับผมก็เรากำลังจะต่อแถวแล้วก็เข้าไปแล้วแต่ว่าข้างในถ่ายให้ดูไม่ได้
ใช่ครับ
ก็เลยเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังหลังจากเดินออกมาว่ามันสนุกไหมอะไรยังไงนะครับผม ไปเลย
ครั้งแรกไหมครั้งแรกหรือเปล่าที่มาดู
เย้ first time เป็นครั้งแรกเลยครับผมใช่
แรกครับผม first time ฮะ
Lion King
นี่ก็สนุกมากครับ
ใช่แสงสีเสียงเขาเปลี่ยนฉากกันได้แบบต่อกันได้เนียนมากๆเลยก็ ชอบชอบ
แต่ผมชอบตรงที่ว่าเขาเล่นเป็นเหมือนเป็นสัตว์แต่ละตัว ซึ่ง character ของสัตว์อะ
ชัดมากเลย
มันจะต้องแบบ คือตัวคนเล่นเองอ่ะ อาจจะเป็นแบบว่าทาสีหรือว่าอยู่ background ข้างหลังแต่ว่า เหมือนคนนั้นต้องส่งอารมณ์ให้กับให้กับให้กับเขาเรียกว่าอะไรหุ่นเชิดเพื่อให้มันมีอารมณ์ต่อเนื่องกันด้วย
คือมันทำให้คนดูเชื่อได้จริงๆว่ามันคือสัตว์ตัวนั้นๆจริงๆ คือซีนแรกที่ออกมามันเป็นเอ่อยีราฟเนาะ ยีราฟขายาวเดินออกมาเฮ้ย แบบดีมากเลยอ่ะ
แล้วแต่ละตัวก็คืออารมณ์ค่อนข้างแตกต่างกันตามลักษณะนิสัยของสัตว์เลยฮะผมว่าสุดยอดมากแล้วก็จริงๆ transition แต่ละฉากคือบอกเลยว่าคุ้มค่าในการมาดูมากๆเลยครับเต็มที่มากๆแล้วก็อีกอย่างที่ผมชอบคือการโหนสลิง แบบโอ้ คือใส่หมดจริงๆมีพื้นที่เท่าไหร่ใส่หมดรู้สึกว่าเป็นเป็นโชว์
ใช้เวทีคุ้มมาก
อลังมากแล้วก็ดนตรีก็
ใครมีโอกาสมานิวยอร์กก็แวะมาดูได้นะครับ
โอเคไปเจอกันพรุ่งนี้วันงานเลยนะครับ See you tomorrow.
เจอกัน ครับ สวัสดีครับ
เรื่อง
ตอนนี้เราก็มาถึง
วันสุดท้าย
วันสุดท้ายแล้ว in New York นะครับผมกับการแสดงครั้งสุดท้ายของเราก่อนบินกลับไทยในวันพรุ่งนี้เนาะ
ใช่ฮะ ก็โอเค เหมือนเดิมกติกาของเรา เราจะเลือกผู้แต่งหน้าก่อน
ใครชนะแต่งหน้าก่อนเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ เอาชนะเนาะ
ชนะ
ให้เลือกเลยสามเป้านะ
เพราะว่าฉันชนะมาฉันชนะมาสองเมืองแล้วรอบนี้ฉันจะไม่ชนะอีกรอบคนมันคนเลยมันจะชนะตลอดไปกันละเราก็ต้องแพ้บ้างหนึ่งสอง
มา สองสาม หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
หนึ่งสองเฮ้ยหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองเฮ้ยหนึ่งสองเฮ้ยหนึ่งสองเฮ้ย
เฮ้ย
สองต่อตอนสุดท้าย หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว โอเคครับ
หนึ่ง สองสาม
เฮ้ย สอง
ผมชนะครับ
เป็นบอสแต่งก่อนนะครับ
สวัสดีครับทุกคน พร้อมที่จะไป sound check กันแล้วครับ
ใช่เรากำลังจะเดินไป sound check กันนะครับ
แฟนๆนั่งเต็มเลยเดี๋ยวให้กล้องไปแอบดู
ใช่เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในงานกันเลยว่าจะอบอุ่นแค่ไหน
คึกเลยคึกเลยคนนี้เขาคึก
นี่เป็นเวลาของ แอล เอ Boy ฮะ นี่เป็นโอ้
เขาชอบมาก
มันนี่เขาอินมาก คือผมหลับอย่างเดียว โอเคครับ Sound check You ready bro?
Yeah yeah
Yeah, let's go.
ถ้าเธอยังไม่รู้ถ้าเธอยังไม่รู้ฉันจะต้องจะไม่ว่าจะเป็นลมคอยดู โนอึลเขาบอกว่าอุ้ยนิวยอร์กร้อน แต่ผมชอบที่นี่นะ แอล เอ boy
<laughs> Because uh, in California it's a little bit cold right now, right? Yeah, so in New York it's kind of like hot outside.
Yeah.
อร่อยมาก This is so good.
So good, right?
It's very good.
Uh, me.
จริงๆผมรู้สึกว่าที่นี่อร่อยนะ Original ของนิวยอร์กอร่อยมากครับ มันเป็นจุดเช็คอินจุดหนึ่งที่มานิวยอร์กเนี่ยพลาดไม่ได้เลย
ใช่
But that's that's really cool. So, I mean, for you guys, like aside aside from that, I heard that you also, you know, saw The Lion King as well, which is really, really cool. Can you tell us a little bit about that?
Yeah, Hakuna Matata.
Oh, Mufasa.
Mufasa. ฮะ
Mu-
Mufasa.
Mufasa.
Right?
Uh-huh, Mufasa.
His name is Mufasa.
Yeah, that's really cool.
ฉันเป็นคนที่มึนและไม่เข้าใจอาการแบบนั้นฉันนี่ว่ารักกันคอยเช็คคอยถามคอยเป็นห่วงใยดูแลอยู่ใกล้ไม่เคยห่างกันอันนี้คือรักหรือเปล่าถ้าใช่ก็พูดเลยอย่าให้เดาถ้ามันคือมันก็ฟ้าสีเธออย่าซ่อนตัวมันไม่อยากกดแกบอกเร็วเข้าถ้าใครคนนั้นนั้นมีอยู่จริงก็ช่วยมาทำให้รู้ให้เห็นได้เลยเธอ ก็คนที่ฉันมันไม่เคยเจอมันเลยอาจยังไม่รู้แต่กับบ้านทุกวันก็ยิ่งหลงบอกเลยคณิตยังไงยังไม่ตรงเรื่องรักยิ่งฟังก็ยิ่งงงสรุปว่าความรักหน้าตามันเป็นยังไงมาเฉลยฉันทีได้ไหมโอ้โอ้เป็นคนที่แอบมองฉันอยู่ตรงไหนเธอช่วยบอกมือซ้ายให้ฉันได้เปล่า จึงกอดเธอ Why can't you sing together? Keep you safe forever. เธอทำให้คนคนหนึ่งได้รู้ว่าเป็นฉันใคร Can you stay the night together? ไม่ชอบอีกแล้วตัวเองตอนที่ไม่มีหัวใจฉันอาจเป็นเพียงแค่เงาที่เธอไม่มองเป็นมือที่คอยประคองแม้ว่าเธอไม่รู้ไม่เป็นไรแค่ได้มีเธอไม่ว่าจะเป็นที่ใด I will be sacrifice ยอมทั้งนั้นแม้ต้องเป็นอะไร Can I keep you safe? Three, two, one. That's right.
I spent ten thousand hours, ten thousand more. Oh, if that's what it takes to learn the sweetheart of yours. And I might never get there, but I'm gonna try. If it's ten thousand hours, the rest of my life, I'm gonna love you.
จบแล้ว เย้
Yeah, we done.
You done.
Yeah.
You sure, right?
Yeah.
ครับผมก็
เริ่มตั้งแต่บราซิลนะครับผมอ่า
แอล เอ
แอล เอ แล้วก็ตอนนี้มาจบที่นิวยอร์กครับผมอ่าเราไปทั้งเซาเปาโลไปทั้ง
New York
แอล เอ ไปทั้งนิวยอร์กมาก็ภาพรวมทั้งหมดนี้รู้สึกว่า happy มากๆกับการเดินทางครั้งนี้รู้สึกว่ามันเหมือนการได้เที่ยวบวกกับการทำงานไปในตัวด้วย
อืม
รู้สึกว่าเออนานๆทีปีหนหนึ่งหนก็ก็ไม่แย่นะก็โอเคนะอะไรเงี้ยหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกลับบ้านกันไปนะครับ เพราะว่าเราตั้งใจกันมากจริงๆ แล้วก็หวังว่าเราคงมีโอกาสได้เจอกันอีกเนาะ
ใช่แล้วครับผมก็ดีใจมากครับผมที่ได้มาหาทุกคนถึงที่นี่เลยนะครับผมหวังว่าทุก คน
The way we go back to front,
จะมีความสุขและก็ใครที่ไม่เคยเจอก็ได้เจอแล้วนะครับ
the last row will go first,
ผมแล้วก็พวกเราทั้งสองคนเนี่ยก็จะตั้งใจ
then the row ahead of them,
นะครับทำหน้าที่ของตัวเองนะ ครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแสดงหรือว่าเรื่องเพลงต่างๆเพื่อที่จะได้มีโอกาสได้
so on until the first row. Please do not get up out of your seats until I call
กลับมาหาทุกคนอีกครั้งแน่นอน ครับผมขอบคุณทุกคนมากๆที่มา
your row, okay?
support พวกเรามาหาพวก เราในวันนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
Thank you.
subscribe กดกระดิ่ง
For those of you who are unable to climb the stairs onto the stage for any
จะได้ไม่ พลาดคอนเทนต์ต่างๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทีมงานและพวก เราด้วยนะ
ใช่แล้วก็เจอ
reason,
ครับ
กันใหม่
please wait until after this portion of the high is done, and we'll be able to accommodate you after.
ใช่เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากๆ ครับ พูดเลยขอบคุณทุกคนมากๆครับ
Thank you.
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย